สวัสดีครับ ผมเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลองสองครับ วันนี้จะมาขอกล่าวนำเข้ารีวิวโช้ค Eibach สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับนี่ฮะโช้ค Eibach ครับ สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro หรือ Ford Ranger Wildtrak เอ็ม ซี ที่ยังเป็นเครื่อง สองจุดสอง สามจุดสอง ที่ยังไม่ใช่เครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะฮะ กับ Mazda BT ห้าสิบ Pro ใช้โช้ครุ่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มช่วงล่างเนี่ย ถือได้ว่าเป็นตัวเดียวกันเลย นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโช้คที่ จะนำเข้าสู่การรีวิวของโช้ค ซึ่งลูกค้าติดตั้งโช้ค Eibach Protruch นะครับ กระบอกดำ กับตัวนี้ฮะ Protruck Sport กระบอกเงิน ครับ สีจะแตกต่างกันกับประเด็นอีกงานหนึ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือเห็นไหมฮะ ดูที่จานรองสปริงก็คือ sitting ตัวนี้ที่นิ้วผมขยับอยู่นี่นะฮะ จะมีลักษณะสูงต่ำไม่เท่ากัน เนื่องจากรุ่นนี้ออกแบบมาใช้ชื่อคำว่า Protruch แล้วเติมคำว่า Sport เข้าไป แน่นอนครับ เมื่อมีคำว่า Sport เข้าไปก็แสดงว่ามันต้องมีออปชั่นเสริม คือปิ้นล็อกนี่ฮะ ยกหนึ่งนิ้วยกสองนิ้ว ปิ้นตัวนี้สามารถขยับออกมาได้นะฮะนี่ พอปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้ปุ๊บ sitting หรือจานตัวนี้ลงมาอยู่ที่ล็อกล่าง ก็จะกลายเป็นความสูง standard นะฮะ ข้อแตกต่างทางด้าน feeling ก็คือ กระบอกสีดำ จะให้ความนุ่มนวลกว่า แต่ยังคงความหนึบ นะครับ ส่วนกระบอกเงิน มีความนุ่มนวลเช่นเดียวกัน แต่ที่ความเร็วสูงมากๆ หรือเวลาเอาไปลุย จะให้ความหนึบที่เพิ่มขึ้น อีกหนึ่ง step นะฮะ เพื่อเอาใจสายลุยโดยเฉพาะ เพราะบางท่านเนี่ยอยากได้หนึบด้วยนุ่มด้วย แล้วก็ต้องการยกโช้คหน้าขึ้นด้วย นะฮะ Protruck Sport ก็เลย ทำให้มันสปอร์ตสมใจ ที่ผู้บริโภคอยากได้ นะครับ แต่ feeling ในการเก็บรอยต่อถนนหรือย้วยโยนเนี่ยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟัง ลูกค้า ที่เพิ่งติดตั้ง รุ่น Protruch กระบอกดำนี้กันครับว่า ถนนขรุขระที่ช่างผมพาไปขับ รอยต่อถนนการทิ้งโค้ง feeling เป็นยังไง นะครับ ถูกใจมากน้อยแค่ไหน นะฮะในงบ สองหมื่น กลางถึง สองหมื่น ปลาย นะครับ ไปชมกันครับ
กานะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสติดตั้งโช้คอัพ Eibach นะครับครับ เช่นเดิมครับ วันนี้ผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้ทำการลองรถ แล้วก็จะทำการรีวิว ซึ่งสอบถามลูกค้านิดนึงนะครับ ว่าโช้คอัพ Eibach เนี่ย ดีกว่าของเดิมแบบไหน ดีกว่ายังไงนะครับ ประทับใจแค่ไหน เดี๋ยวลองสอบถามลูกค้านะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ครับ
โช้คอัพ Eibach นี้แตกต่างกับโช้คเดิมยังไงครับผม
อ๋อ ความรู้สึกมันขับแล้วมันหนึบกว่านิ่มกว่าครับ
ครับ แล้วเรื่องการเข้าโค้งครับที่ลองพานเข้าโค้งเมื่อสักครู่
รู้สึกเข้าแล้วมั่นใจกว่า
เข้าโค้งแล้วมั่นใจกว่านะครับ
เนี่ย
แล้ว feeling ในการ เข้าทางขรุขระครับ
เหมือน เหมือนรถมันนิ่งอะครับ มันไม่ มันไม่โคลงเคลงอะ
ไม่โคลงเคงนุ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องรอยต่อถนนนะพี่
ต่อก็เก็บได้ดีนะ
ใช่ไหมครับ แล้วพี่รู้จักร้านผมได้ยังไงครับผม
อ๋อ มีครับ เปิด ยูทูบครับ
อ๋อดู YouTube
จากโซเชียล โซเชียลครับ
ครับ เห็นเฮียไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แล้วเบื้องต้นความพึงพอใจเป็นไงบ้างครับสำหรับโช้คอัพ Eibach ที่ติดตั้งมาครับผม
ดี ดี ดีมากครับ
ครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณลูกค้านะครับสำหรับรีวิวนะครับ นี่นะครับคือความประทับใจของลูกค้าเบื้องต้นนะครับ ที่ได้ติดตั้งโช้คอัพ Eibach มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชมรีวิวลูกค้าไปแล้ว สร้างความมั่นใจเพิ่มความมั่นใจให้กับ ท่านที่ยังไม่เคยใช้ หรือท่านที่ยังไม่เคยรู้จัก โช้ค Eibach กันบ้าง ไหมครับ นะฮะ ลูกค้าอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งถามคำตอบคำแต่นั่นคือคือการสัมภาษณ์สดจริงๆ ที่ไม่ได้มีการเตรียมกันเอาไว้ นะครับก็ฝากโช้ค Eibach ทั้งสองรุ่นนี้เอาไว้ด้วยนะฮะ Protruck Sport กระบอกเงิน Protruck กระบอกดำนะครับ พิเศษสำหรับ Ford Ranger เท่านั้นนะครับที่มีสองรุ่น Toyota Mitsubishi Isuzu มีรุ่นเดียวครับก็คือ Protruck Sport นะฮะ ไม่ได้ทำรุ่นกระบอกดำออกมารองรับนะครับ ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ